ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 บายคุณครูวรัตยาผาจันทึกค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 6.2 ส่วนต่างๆของรูปสามเหลี่ยม ต่อจากคราวที่แล้วนะคะนักเรียน จุดประสงค์การเรียนรู้เนื้อหานี้สอนเพื่อเป็นความรู้พื้นฐานในการเรียนเรื่องการสร้างรูปสามเหลี่ยม และพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมค่ะสิ่งที่ต้องใช้ในการเรียนรู้ครั้งนี้ก็คือมีหนังสือวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เล่ม 2 ของสสวท สมุดปากกาแดงปากกาน้ำเงินไม้บรรทัดครึ่งวงกลมนะคะ ไม้โปรเทคเตอร์ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักส่วนต่างๆของรูปสามเหลี่ยมกันนะคะ ความสูงของรูปสามเหลี่ยม ความสูงของรูปสามเหลี่ยมนะคะ เรามาดูความหมายว่าเป็นอย่างไรกันนะคะนักเรียน ส่วนของเส้นตรงที่ลากจากจุดยอดมุมคุณครูขอขีดเส้นตรงนี้ก่อนนะ จากจุดยอดมุมของมุมยอดนะคะ มาตั้งฉากกับฐาน มาตั้งฉากกับฐาน หรือแนวของฐาน เรียกว่าส่วนสูง และความยาวของส่วนสูง เรียกว่าความสูง เอาละนะคะ จากความสูงของรูปสามเหลี่ยม ก็เกิดจากส่วนของเส้นตรงที่ลากจากจุดยอดมุมของมุมยอด มาตั้งฉากกับฐาน เรียกว่าความสูงนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูรูปกันนะคะนักเรียน ความสูงของรูปสามเหลี่ยมนะคะ ถ้าใครมีหนังสือนักเรียนเปิดไปที่หน้า 16 ได้เลยนะคะ จากรูปสามเหลี่ยมนี้นี่คือรูปสามเหลี่ยม R S T นักเรียนรู้จักสัญลักษณ์แล้วนะคะว่ารูปสามเหลี่ยม R S T โดยจากรูปมีอะไรเป็นฐานคะ มีส่วนของเส้นตรง T S เป็นฐานใช่ไหมคะลูก อันนี้คือส่วนของเส้นตรง TS เป็นฐาน ทีนี้ความสูงเกิดจากอะไรคะ เมื่อเรารู้ฐาน เราก็จะรู้อะไรคะ มุมยอด มุมยอดคือมุมอะไรคะ มุม R ใช่ไหมคะ นี่คือมุมยอด คุณครูเขียนกันนะคะ มุมยอด ทีนี้จากความหมายของความสูงของรูปสามเหลี่ยมก็คือ เส้นที่ลากจากมุมยอด แล้วลงมาตั้งฉากกับฐานใช่ไหมคะลูก ก็คือเส้นนี้ นะคะ ก็คือเส้นนี้ นี่เอง มุมยอดคือมุม R ถ้าคุณครูพูดสั้นๆนะคะ มุม R นะ เป็นมุมยอด เราก็ลากเส้นตรงลงมาตั้งฉากกับฐาน นี่คือสัญลักษณ์ของการตั้งฉากนะคะ เป็นมุมฉาก เราก็จะได้ว่าส่วนสูงก็คือส่วนของเส้นตรง R P เป็นส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยม อันนี้นักเรียนพอได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสรุปอีกครั้งหนึ่ง ส่วนสูงก็เกิดจากเส้นตรงนะคะ ส่วนของเส้นตรงที่ลากจากมุมยอดลงมาตั้งฉากกับฐาน เรียกว่าส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรูปต่อไปนะคะ จากรูปนี้ รูปสามเหลี่ยม อ ค ร นะคะ รูปสามเหลี่ยม อ ค ล โดยมีอะไรเป็นฐานคะ โดยมีส่วนของเส้นตรง อ ค เป็นฐาน นี่คือฐาน พอเราได้ฐาน นั่นแปลว่า มุมที่อยู่ตรงข้ามฐานก็คือมุมยอด มุมนี้คือมุมยอดใช่ไหมคะลูก เห็นไหมคะ เหมือนเดิมเลยคุณครูจะหามุมยอดก่อนใช่ไหมคะ ก็คือมุมลอนั่นเองถ้าเรียกย่อๆ หรือมุมคลออเป็นมุมยอด เมื่อเราได้มุมยอดเราก็ลากเส้นสิคะ ลากส่วนของเส้นตรงลงมาตั้งฉากกับฐาน เห็นไหมคะ ลากส่วนของเส้นตรงลงมาตั้งฉากกับฐานนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้อะไรคะลูก ส่วนสูงแล้ว นี่คือการตั้งฉากนะ ก็จะได้ส่วนของเส้นตรง นลอเป็นส่วนสูง เห็นไหมคะ ไม่ใช่ว่าครูขาเส้นนี้ได้ไหมคะ ลากลงมาตั้งฉาก แต่จากรูปแล้วเขาให้อะไรเป็นฐานคะลูก เขาไม่ได้ให้ส่วนของเส้นตรงอลเป็นฐานใช่ไหมคะ เราต้องดูที่ฐานก่อนนะคะ ตัวไหนเป็นฐานเราจะได้มุมยอด แต่จากตรงนี้เราไม่ใช่คอควายเนี่ย คอเนี่ยไม่ใช่มุมยอด และอลเนี่ยไม่ใช่ฐานนะคะ ดังนั้นเราจะต้องดูจากโจทย์ก่อนว่าเขากำหนดอะไรเป็นฐาน เมื่อได้ฐานแล้วเราก็จะได้มุมยอดนั่นเองนะคะ มาดูอีกรูปหนึ่งค่ะเอาละรูปนี้นะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยม x y z x y z โดยที่มีส่วนของเส้นตรง x y เป็นฐาน อันนี้คือฐาน พอได้ฐานปุ๊บเราก็จะได้มุมยอด ใช่ไหมคะ นี่คือมุมยอด มุมยอดคือ z มุมยอดคือมุม z ใช่ไหมคะลูกเราจะได้มุมยอดและ x มุม x y z เป็นมุมยอดนี่มุมยอดนะ คุณครูเขียนก่อน จากนั้นพอเราได้มุมยอด เราก็ต้องสร้างส่วนของเส้นตรงลงมาตั้งฉากกับฐาน ถ้าอยู่ดีๆคุณครูลากมาแบบนี้ ถามว่ามันตั้งฉากไหมคะลูก มุมนี้มันตั้งฉากไหมคะ อย่างนี้มันไม่ได้ตั้งฉากใช่ไหมคะ มันไม่ได้ตั้งฉากเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้ใช่ส่วนสูงไหมคะ ไม่ใช่ ตรงนี้ไม่ใช่ส่วนสูงนะคะ วิธีการที่จะได้ส่วนสูงนั่นก็คือ เราจะต้องลากลงมาตั้งฉาก เดี๋ยวคุณครูขอลบก่อนนะคะ เราต้องลากส่วนของเส้นตรงลงมาตั้งฉากกับฐาน โดยได้เส้นนี้ค่ะลูกนะคะ จะได้ Z จากมุม Z ลงมาตั้งฉาก โดยทำเส้นปะ ของฐานออกมา เราก็จะได้ความสูงที่แท้จริงของรูปสามเหลี่ยมนี้นะคะ ไม่ใช่เส้นที่คุณครูทำเมื่อกี้นี้ อย่างเส้นเมื่อกี้นี้ใช้ไม่ได้ เพราะมันไม่ตั้งฉากนะคะ ดังนั้นเราจึงลากฐานออกมา และจากนั้นเราก็ลากเส้นส่วนของเส้นตรงมาตั้งฉาก เราจะได้ส่วนสูงที่แท้จริงของรูปสามเหลี่ยมนะคะ นักเรียนคงพอเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยมแล้วนะคะทำไมจะต้องมาหาส่วนสูงด้วย เดี๋ยวเราจะนำความรู้นี้นะคะ ความสูงของรูปสามเหลี่ยมเนี่ยไปใช้ในการหาเกี่ยวกับเรื่องของพื้นที่นะคะของรูปสามเหลี่ยมนั่นเอง ดังนั้นนักเรียนจะต้องมารู้ถึงว่าอะไรคือส่วนสูงที่แท้จริงของรูปสามเหลี่ยมนะคะลูก ให้นักเรียนนะคะเปิดหนังสือไปที่หน้า 18 นะคะ นักเรียนจะเจอแบบฝึกหัด 6.5 แบบฝึกหัด 6.5 นี้นะคะ ถ้าใครมีหนังสือให้ทำลงไปในหนังสือเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันทำ นักเรียนไม่ต้องทำในสมุดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหาความสูงในหนังสือกันนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่มีให้นักเรียนดูใน YouTube นี้นะคะ ไปพร้อมๆกับคุณครูค่ะ โดยไม่ต้องจดลงสมุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าข้อที่ 1 2 3 4 ความสูงจะเป็นเท่าไหร่ ใครที่มีหนังสือเตรียมไม้บรรทัดขึ้นมาค่ะ เราจะมาวัดถึงความสูงในรูปสามเหลี่ยมกัน ข้อที่1นะคะ ความสูงนักเรียนจะเห็นเลยว่านะคะ G ส่วนของเส้นตรง G B เป็นฐานใช่ไหมคะลูกนี่คือฐาน ดังนั้นตรงนี้เราจะได้มุมยอด มุมยอดคือมุม M มุม M เป็นมุมยอด ดังนั้นเราก็ลากส่วนของเส้นตรงลงมาตั้งฉากกับฐาน ก็จะได้ส่วนของเส้นตรง MK เป็นส่วนสูงใช่ไหมคะลูกเราจะได้สูงแล้ว เส้นนี้คือส่วนสูงนั่นเองนะคะ เส้นนี้คือส่วนสูง นักเรียนลองวัดเลยค่ะ เมื่อเอาไม้บรรทัดวัดเราจะได้ 3.1 เซนติเมตรโดยประมาณ บางคนอาจจะได้ 3 นะคะ บางคนอาจจะได้ 3.15 จะใกล้เคียงนะคะ จะใกล้เคียงกับที่คุณครูเฉลยนะคะต่อมามาดูรูปที่ 2 ค่ะ มาหาฐานก่อนเนาะ ฐานคือส่วนของเส้นตรงรอปอใช่ไหมคะ ดังนั้นเมื่อเราได้ฐานแล้วเราก็จะได้มุมก่อน มุมยอด มุมยอดคือม มุมม เราก็ลากส่วนของเส้นตรงจากมุมยอดคือมุมมลงมาตั้งฉากกับฐาน เห็นไหมคะ พอได้แล้วเราก็วัดความสูงเลยค่ะนักเรียนลองใช้ไม้บรรทัดวัดเลยนะคะ น่าจะได้ใกล้เคียงกับคุณครูเนาะ 3.6 เซนติเมตรโดยประมาณนะคะบางคนอาจจะได้ 3.5 บางคนอาจจะได้ 3.7 ใกล้เคียงกันนะคะโดยประมาณ ต่อมาค่ะรูปที่ 3 เราดูฐานก่อนค่ะฐานอยู่ตรงนี้นะคะส่วนของเส้นตรง DN ส่วนของเส้นตรง DN ดังนั้นมุมยอดก็คือมุม U ใช่ไหมคะมุม U เราก็ลากเส้นส่วนของเส้นตรงลงมาตั้งฉากแต่เผอิญตรงนี้มีเส้นฉากอยู่แล้วใช่ไหมคะก็คือส่วนของเส้นตรง UD หรือ DU ก็ได้นี่คือความสูง เราก็วัดเลยค่ะครูขาทำไมไม่ใช่เส้นนี้ล่ะคะถามว่าถ้าครูลากลงมาแบบนี้มันตั้งฉากไหมคะลูกอย่างนี้ไม่ตั้งฉากจึงใช้ไม่ได้นะคะก็คือส่วนของเส้นตรง UD เป็นส่วนสูงนะคะวัดเลยค่ะลูกใช้ไม้บรรทัดวัดได้เลยนะคะใครที่มีหนังสือ ก็จะได้โดยประมาณ 2.8 เซนติเมตรตรงนี้นะคะได้ 2.8 เซนติเมตร มาดูข้อที่ 4 ค่ะข้อที่ 4 ฐานคือส่วนของเส้นตรงวงใช่ไหมคะส่วนของเส้นตรงวงดังนั้นมุมที่อยู่ตรงข้ามฐานก็เป็นมุมยอดคือมุมคออันนี้คือมุมยอดเราก็ต้องลากเส้นตั้งฉากถ้าคุณครูลากแบบนี้มา ใช้ได้ไหมคะ อย่างนี้ใช้ไม่ได้ใช่ไหมคะลูกเพราะว่ามันไม่ใช่ตั้งฉากนะคะดังนั้นเราจึงลากเส้นปะของฐานออกไปเป็นเส้นปะและจากนั้นก็ วัดจากมุมยอดมาตั้งฉากนะคะ สร้างเส้นตั้งฉากก็จะได้เส้นนี้ เป็นส่วนสูง เราก็วัดเลยค่ะลูก ก็จะได้2เซนติเมตร จากแบบฝึกนี้คุณครูอยากให้นักเรียนได้รู้ว่าความสูงมาอย่างไรนะคะสรุปอีกครั้งหนึ่งความสูงของรูปสามเหลี่ยมเราจะได้ที่ฐานก่อนนะคะลูกฐานพอได้ฐานเราก็จะได้มุมยอดใช่ไหมคะพอเรารู้จักมุมยอดเสร็จแล้วเราก็ลากเส้นจากมุมยอดมาตั้งฉากกับฐาน เราก็จะได้ส่วนสูงนี่คือความสูงนะคะแบบฝึกหัดนี้ให้นักเรียนได้เรียนรู้ถึงการหาความสูงของรูปสามเหลี่ยมค่ะส่วนต่างๆของรูปสามเหลี่ยมนะคะเมื่อกี้นี้นักเรียนรู้ถึงส่วนสูงไปแล้วใช่ไหมคะทีนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องมุมภายในรูปสามเหลี่ยมค่ะ นะคะมุมภายในรูปสามเหลี่ยมนักเรียนหลายคนอาจจะจำได้อ๋อมุมภายในรูปสามเหลี่ยมรวมกันได้ จุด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 ลองดูสิคะว่านักเรียนจำได้ไหม ถ้าใครตอบได้จะบอกคุณครูได้ทันทีเลยว่าเท่าไหร่คะมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมรวมกันได้ 180 องศาใช่ไหมคะลูกทีนี้มาดูที่มาค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะกิจกรรมนะคะในหนังสือหน้าที่19ค่ะนักเรียนนะคะเขาให้นักเรียนนะคะวาดรูปสามเหลี่ยมขึ้นมานะคะวาดรูปสามเหลี่ยมขึ้นมาและจากนั้นทำมุม1 2 3นะคะถ้าใครลองทำได้เลยนะคะถ้าใครอยากลองทำกิจกรรมนี้ให้นักเรียนวาดรูปสามเหลี่ยมและจากนั้นเขียนมุม1มุม2และมุม3เมื่อได้รูปสามเหลี่ยมแล้วนะคะให้นักเรียนนะคะตัดรูปสามเหลี่ยมนะคะจากกระดาษให้เป็นรูปสามเหลี่ยมแล้ว ทำการ ฉีกมุมออกเลยค่ะลูกนะคะเมื่อได้กระดาษเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วให้นักเรียนนะคะทำการฉีกมุมออกมาเลยมุม1มุม2มุม3แยกกันออกมาได้เลยนะคะ เผื่อนักเรียนอยากลองทำกิจกรรมนี้นะคะ เมื่อเราได้มุมฉีกมุมออกมาแล้วนะคะให้นักเรียนทำส่วนของเส้นตรงหรือไม้บรรทัดก็ได้ค่ะเอามุมนั้นมาวางบนไม้บรรทัดก็ได้นะคะแล้วจากนั้นเราลองประกอบมุมค่ะเราลองประกอบมุมดูว่ามุม1 2 3ที่เราฉีกมานั้นเป็นอย่างไรนะคะจากรูปนักเรียนก็จะได้องค์ประกอบเอามุมทั้ง3มุมมา วางบนไม้บรรทัด ก็จะได้มุมอะไรคะเนี่ยอย่างนี้เราเรียนรู้เรื่องมุมไปแล้วใช่ไหมคะนี่คือมุมตรงมุมตรงมีขนาดเท่าไหร่คะลูก180องศานั่นเองนะคะมุมตรง นะคะมุมตรงมีขนาด180องศา เพราะฉะนั้นจากกิจกรรมนี้นักเรียนก็จะได้ความรู้ว่าขนาดของมุม3มุมรวมกันได้กี่องศาอันนี้เป็นคำถามนะคะนักเรียนก็รู้แล้วได้180องศา นะคะกิจกรรมนี้ก็สรุปได้ว่ามุมภายในของรูปสามเหลี่ยมรวมกันได้180องศานั่นเองค่ะเอาละนะคะนักเรียนก็ จดลงสมุดให้คุณครูนิดหนึ่งนะคะว่า มุมภายในรูปสามเหลี่ยมรวมกันได้180องศาหรือ2มุมฉากนะคะหรือ2มุมฉากมุมฉากมีขนาด90องศาใช่ไหมคะ90คูณ2ก็เป็น180องศานั่นเองเอาละนะนักเรียนจะได้ความรู้และเรื่องนี้นะคะมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมนะคะรวมกันได้180องศาใครอยากจะวาดรูปมาแบบนี้คร่าวๆก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำความรู้นี้มาหามุมต่างๆในรูปสามเหลี่ยมกันนะคะลูกให้นักเรียนนะคะเปิดหนังสือไปที่หน้า19ค่ะนะคะจะมีการหาขนาดของมุมนะคะจากรูปสามเหลี่ยม A B C นะคะคุณครูเรียงตามอักษรสามเหลี่ยม A B C เขาให้นักเรียนหาว่ามุม C มีขนาดกี่องศา นะคะทีนี้เมื่อกี้นี้เราเรียนรู้มาแล้วว่ามุมภายในของรูปสามเหลี่ยมรวมกันได้กี่องศาคะลูก 180 องศา มาดูวิธีการหากันนะคะ เมื่อกี้ก็คือนำมุม 60 บวก 30 แล้วก็บวกมุม C ใช่ไหมคะ จะได้เท่ากับ 180 องศา เนาะจากนั้นเราก็มาหามุม C สิคะ 60 บวก 30 เป็นเท่าไหร่คะลูก เป็น 90 เนาะ อันนี้เป็น 90 ก็จะได้มุม C นะคะ มุม C เท่ากับ 180 ทำไมกับ 90 ลูก อันนี้มารวมกันได้ 90 180 องศา ลบกับ 90 ใช่ไหมคะ ลบกับ 90 จะได้มุม C ใช่ไหมคะ เราก็จะได้แล้วว่ามุม C เท่าไหร่คะ 180 ลบ 90 เหลือ 90 องศานั่นเอง คำตอบก็คือ 90 องศา ง่ายไหมคะลูก บางคนดูรูปแล้วตอบได้เลยนะคะ โดยไม่ต้องมาแสดงวิธีทำนะคะ สามารถนำ 60 บวก 30 กลายเป็น 90 ใช่ไหมคะ แล้วจากนั้นก็เอา 180 ลบด้วย 90 เราก็จะได้เท่าไหร่ละ ก็ได้ 90 องศา เสร็จแล้ว เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวเองนะคะ ถ้าใครมองภาพแล้วสามารถตอบได้ก็ตอบได้เลยนะคะ คุณครูไม่ว่า หรือถ้าใครอยากจะแสดงวิธีทำก็ลองแสดงวิธีทำแบบนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำแบบฝึกหัดที่ 6.6 นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า 20 ค่ะลูก นักเรียนจะเจอทั้งหมด 6 ข้อด้วยกันนะคะ ให้นักเรียนเขียนกลางหน้ากระดาษลงสมุดนะคะ แบบฝึกหัด 6.6 ทุกคนตอนนี้เขียนได้เลยนะคะ แบบฝึกหัด 6.6 แล้วหาขนาดของมุมที่ไม่ได้ระบุ นักเรียนไม่ต้องวาดภาพนะคะ นักเรียนไม่ต้องวาดภาพ เดี๋ยวจะมีวิธีการทำ เดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกันก่อนนะคะ ว่าจะทำอย่างไร เราจะเริ่มทำลงสมุดตั้งแต่ข้อที่ 1 จนถึงข้อที่ 6 เลยนะคะลูก ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเลยนะคะ ข้อที่ 1 นักเรียนเขียนข้อ 1 เลยค่ะ ไม่ต้องวาดภาพนะคะ นักเรียนไม่ต้องวาดภาพ และจากนั้นเดี๋ยวเรามาทำกันนะ มุมที่เขาต้องการหา เขากำหนดมาให้เนาะ มุม 52 องศา 85 องศา มุมที่ต้องการหาคือมุมอะไรคะ มุมมอ นะคะ มุมมอมีขนาดกี่องศา เราก็ทำการทำไมเลยลูก มุมมอ คุณครูเขียนแบบย่อนะคะ มุมมอ เท่ากับ แน่นอนที่สุด ภายในมุมภายในรูปสามเหลี่ยมรวมกันได้ 180 แล้วก็นำ2ตัวนี้มาบวกกันนะคะนำ2ตัวนี้มาบวกกัน 52 บวก 85 ก็ได้ 137 นะคะ 52 บวก 85 ได้ 137 คุณครูเขียนแบบ ย่อบรรทัดไปอีกหนึ่งบรรทัดเลยนะคะนักเรียนลองลบกันได้เลยค่ะมุมมก็จะมีขนาดกี่องศาคะ180ลบด้วย137คุณครูตั้ง180ลบด้วย137อันนี้ลบกันนะคะเหลือ3เนาะอันนี้7 7ลบ3เหลือ4 1ลบ1เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบกี่องศาคะ43องศา แล้วก็เขียนตอบตอบ นะคะ43องศาขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยเสร็จแล้วค่ะง่ายไหมคะนักเรียนนะคะให้นักเรียนเขียนข้อ1แล้วเขียนตรงนี้ได้เลยมุมมเท่ากับ180ลบ137องศา137องศามาตรงไหนคะครูก็เกิดจาก52องศาบวกกับ85องศาได้137แล้วนำมาลบกันลบกันก็เหลือมุมมก็คือ43องศานั่นเองค่ะ ข้อที่1เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะมาทำข้อที่2ไปพร้อมๆกันค่ะลูกจากรูปเรามาคำนวณกันก่อนเนาะก่อนที่เราจะเขียนจากรูปนักเรียนทำไมคะนักเรียนก็เอา40มาทำไมกับ120คะนำมาบวกกันใช่ไหมคะลูกบวกกันได้160ใช่ไหมคะได้160องศาเพราะฉะนั้นมุมที่เขาต้องการหาคือมุม G มุม G เท่ากับกี่องศาเราก็เริ่มตั้งเลยใช่ไหมคะมุม G นักเรียนก็มุม G เท่ากับ ทำไมคะลูกมุมภายในรวมกันได้180ก็เอา180ลบกับ160องศานี้ใช่ไหมคะก็เขียนเลยค่ะ180ลบ160เขียนองศาด้วยนะคะเท่ากับลบกันสิลูก180ลบ160ไม่ต้องให้ครูตั้งให้ดูแล้วเนาะลบกันได้เท่าไหร่คะ เหลือ20องศา เพราะฉะนั้นมุม G ก็เท่ากับ20องศา ต่ออบตอบ20องศา ขีดเส้นใต้เสร็จแล้วค่ะ ง่ายไหมคะนักเรียนน่าจะพอทำได้เดี๋ยวอีกสักข้อหนึ่งมาดูข้อ3ค่ะข้อที่3ถ้าดูจากภาพปุ๊บนักเรียนก็ทำไมคะลูกนำ77มาทำไมกับ29คะ77มาบวกกับ29ได้เท่าไหร่คะลูก บวกกันได้เลยเนาะถ้าใครลองบวกเลยนะ9บวก7เหลือก็เป็น16 7บวก2เป็น9และอีก1ก็กลายเป็น106ใช่ไหมคะ106เพราะฉะนั้นมุมบเท่ากับ 180 ลบด้วย 106 องศา ลบกันเลยค่ะลูก การลบนักเรียนคงจะลบได้เนาะ180 ลบด้วย 106 เหลือเท่าไหร่คะ นักเรียนลองลบกันเลยค่ะ เหลือ 74 องศา คำตอบข้อนี้ก็ได้ 74 องศา ตอบตอบเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะได้มุมบอกนักเรียนพอเข้าใจใช่ไหมคะ หลักการก็คือให้นักเรียนนะคะนำมุมที่ทราบมาบวกกัน และจากนั้นนำไปลบนะคะกับ 180 นักเรียนก็จะได้มุมที่เหลือนั่นเอง นะคะ จากเมื่อกี้นี้เราทำข้อที่ 1 ไปแล้วนะคะ 2 และ 3 ลงสมุดนะคะลูก ให้ทำลงสมุดทีนี้เหลือข้อที่ 4 5 6 คุณครูอยากให้นักเรียนลองทำเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูเสนอแนะให้ก่อนนะ และจากนั้นนักเรียนก็ลองทำดูนะคะ มาดูข้อที่ 4 กันค่ะลูก ข้อที่ 4 นักเรียนจะเห็นว่ามีครูขาวเขากำหนดมาให้แค่มุมเดียว 58 องศา และจะทำยังไงดีคะ จริงๆ แล้วนักเรียนดูสังเกตดีๆค่ะ เขากำหนดให้นักเรียนกี่มุมคะลูก 2 มุมค่ะ นี่คือมุมอะไรคะ มุมฉาก มุมฉากมีขนาดกี่องศาคะลูก 90 องศา เห็นไหมคะ นักเรียนก็ได้แล้ว 2 มุม แล้วก็หามุมที่เหลือ โดยนำ 90 มาทำไมกับ 58 คะ บวกกันก่อน และจากนั้นพอบวกเสร็จแล้วก็นำไปทำไมคะ ลบกับ 180 เราก็จะได้มุม N นั่นเอง เห็นไหมคะ ข้อที่ 4 เรียบร้อยแล้วเนาะ มาดูข้อ 5 ค่ะ ข้อที่ 5 นักเรียนสังเกตไหมคะว่านี่คือสามเหลี่ยมอะไรคะลูก มันมีด้านนะคะ มีด้านเท่ากัน 2 ด้าน เรียกว่าสามเหลี่ยมอะไรคะ เราเรียนกันมาแล้ว สามเหลี่ยมหน้าจั่ว สามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ มีด้านเท่ากัน2ด้าน และมีมุมที่ฐานเป็นไงกันคะ มีมุมที่ฐานเท่ากัน เมื่อมีมุมที่ฐานเท่ากันแปลว่า มุมกเนี่ย70 มุมอก็ต้องเท่าไหร่ด้วยคะ70ด้วยค่ะลูกนะคะ70ด้วย เห็นไหมคะ นักเรียนก็ได้2มุมแล้ว ก็จะได้หามุมที่เหลือ คือมุมนี้ ได้ยังคะ น่าจะได้แล้วนะ เรานำคุณสมบัติของรูปสามเหลี่ยมมาใช้ มาดูข้อที่ 6 ค่ะ ข้อที่ 6 ก็เช่นกันนะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรเหมือนกันคะ หน้าจั่วใช่ไหมคะ สามเหลี่ยมหน้าจั่ว แต่ครูขาเขากำหนดมาให้แค่มุมเดียว แล้วเราจะทำยังไงคะ ทำได้ค่ะ เพราะว่ามุมเดียวนี้ อย่างเช่นตรงนี้เป็นมุมยอดใช่ไหมคะ มุมรวมกันได้ 180 ลบมุมยอดออกไป 116 มันจะเหลือมุม 2 มุม แต่ 2 มุมนี้มีขนาดเป็นไงกันคะ เท่ากัน เพราะฉะนั้นแบ่งครึ่งส่วนที่เหลือนั่นเองนะคะ แบ่งครึ่งส่วนที่เหลือ นักเรียนก็ลองเขียนดูนะคะ ว่าเราจะได้คำตอบของมุม T นะคะ มุม T กี่องศา และมุม B ก็กี่องศา นะคะนักเรียนลองศึกษาและลองทำดูค่ะนักเรียนสามารถหาความรู้นะคะเพิ่มเติมได้ในหนังสือนะคะของสสวท หรือก็โปรเจกต์14ของสสวท ได้เลยนะคะจะมีความรู้มากมายเลยค่ะให้นักเรียนศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะและถ้ายังสงสัยเรื่องใดหรือแบบฝึกหัดใดอย่างไรให้นักเรียนนะคะสอบถามได้ติดต่อคุณครูได้โดยตรงนะคะที่ไลน์แรกนี้หรือไม่ก็นะคะติดต่อในไลน์กลุ่มของคณิตศาสตร์ของเราที่เราได้เข้าไปแล้วหรือก็ส่งงานอย่าลืมส่งแบบฝึกนะคะในไลน์กลุ่มของคณิตศาสตร์นะคะใครส่งมาแล้วคุณครูก็จะเช็คให้คะแนนทันทีค่ะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ